สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งบักพริกเนาะ พุ่นลุงเพิ่นปลูกบักพริกไว้ งามเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ เพิ่นละลักปลูกบักพริกงามแล้วพุ่น ทั้งบักพริกบักฮุ่ง เอ้า เจ้าซื้อเบี้ยมันมาบ่หรือจั่งใดเนี่ย บ่แล้วบักพริก บ่จมบ่เสียเวลากล้าเนาะ พุ่นน่ะ ทั้งเบี้ยบักฮุ่ง ทั้งเบี้ยบักพริก ไปส้มบักพริกแล้วก็สิพาไปส้ม เป็นตานอนเว็นพี่น้อง <laughs> ยายแก้ว Family ก็อยากนอนหลาย เห็นอัน <laughs> แต่นอนเว็น พุ่น งามแล้วพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวมื้อนี้ ยายแก้ว Family พามาเที่ยวเนาะ เที่ยวชมสวนชมสวนไป มันก็เป็นคลองปลาพุ่น ฮ้อนเอาโป้ย ปลาก็มีพุ่น น้ำคือเป็นสีเขียว พุ่นน่ะพี่น้องงาม ดอกไม้ก็งาม มีแต่แนวงามๆ เนาะ พุ่น พาย่างเลาะ วันนี้มาเที่ยวสวน นี่ อันนี้คือเป็นต้นมังคุดเนาะ ใหญ่แล้ว มังคุด ท่วมหัวยายแก้วแล้ว พุ่นพี่น้องดอกไม้ งามงามงาม พุ่น งามครับ อันนี้คือดอกสมัยแต่ยายแก้วเป็นเด็กน้อย ดอกชบา แม่นบ่นี่ ว่ามันดอกชบาเนาะ เป็นเด็กน้อยก็เห็นโลดต้นดอกอันนี้ เพิ่นปลูกอยู่วัดกับอยู่บ้านเนาะ ส่วนมากต้นชบา เที่ยวไปเที่ยวมาก็สินอนเว็นซะตัวบาดนี้ <laughs> มันเป็นตานอนพี่น้อง มันเย็น มันบรรยากาศมันให้เนาะ เบิ่งบรรยากาศมัน โอ้ย เป็นดอกแล้วนี่ ต้น อันนี้ ดอกหยังเขาเอิ้นดอก ดอกสะมังบ่หรือดอกหยัง เป็นดอกแล้วพี่น้อง ดอกสีแดงนะ ตะกี้อยู่บ้านอัน บ้านหนองหิ่งเนาะ นี่ใบมันเป็นเครือ เดี๋ยวนี้เพิ่นตัด มันละตายเนาะ เครือบักใหญ่ เครือแดงๆ แต่ว่าบ่แม่นดอกสีแดงเด้ อยู่พุ่นมันเป็นดอกสีชมพูเนาะ มันหลายสี ก็สิมานอนเล่นบัดนี้ นอนเล่นนำมื้อนี้แหล้ว ผู้ใดมีปลาแล่นพี่น้อง โอ้ เลี้ยงอีหยังในตะกร้า ปลาแล่นเล่นพร้อม พุ้นน่ะ ชมสวน วันนี้มาเที่ยวสวน โอ้ย พุ้น สีแดงแจ๊ดงามแจ๊ดเลย ได้น้ำได้ในเนาะ มันก็เลยงาม ถึงมันห่ม พี่น้อง แต่ยายแก้วสิพาไปนอนอยู่ตูบมัน นอนอยู่ตูบแล้วสบายนี่ มันก็เป็นตาหลับตานอนเนาะ พวกนี้ นี่เขาเอิ้นดอกหยัง พริกแล้วก็บ่ทันตายตัว นี่ดอกอันนั้นเป็นดอกแล้วพี่น้อง ชวนชมดอกแล้ว เพิ่นเลี้ยงปลาหยังบุนี่ มันเป็นคลอง เป็นคลองปลาเนาะ โอ้ นี่ก็เป็นหมากแล้วพี่น้อง หมากฮุ่งยาว เราสิพาไปนอนบัดนี้ <laughs> เที่ยวเลาะท่องเที่ยวแล้วก็นอน นี่สะพาน นี่ โอ้ เป็ดลอยน้ำ มันหากินหมากหอยเบิดละบ่ <laughs> เป็ดก็ได้ สิพามานอนเว็นบัดนี้ นอนเว็นอยู่กระต๊อบ ถ้าฝั่งทางนี้ก็เป็นบ่อปลาคือกัน ก่อนสินอนก็นั่งม้าซะก่อนเนาะ มีม้า ม้าให้นั่ง กวยโตเต้น โตเต้นนะ พี่น้องสิไล่ตาได้เนาะ โยกไปโยกมาเนาะ มันกล้องคือกวย เพิ่นสิว่า ยายแก้วนั่งม้า ม้านี่ นี่ก็เอิ้นม้าโยกเนาะ นั่งม้าโยกแล้วก็ย่างเลาะไปเล่น เที่ยวไปเล่น นี่ก็เป็นม้านั่งคือกัน ม้านั่งชมวิวทิวทัศน์แล้วก็นอนเว็นพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ